อันเดียวกันหนึ่งใต้บันไดตึกไหนว่าตึกหนึ่งเนี่ยใครลงมาชั้นสองแซวตลอดแก๊งเนี่ย ไอ้ใต้อันนี้อยู่ ใช่
มันแก่แล้วเรียกร้อง
ใช่เขาบอก
โอ้โหหอวัง
เฮ้ยเอา
เฮ้ย
ให้ผมลองเสื้อดิ
ต้องเปลี่ยนใส่ไหม
ไอ้อุ๋มมีเสื้อใส่ได้ด้วยเหรอนมมันขนาดนั้น
ของ XL ได้อยู่
ไอ้อุ๋ม
เอา XL เองนะนี่
ไอ้อุ๋มนมมึงขนาดนั้นมึงจะใส่ได้เหรอวะ
มันเหี่ยวลงแล้วเว้ยมันไม่ใหญ่แล้วมันเหี่ยวลงแล้ว
อันนี้ใครเนี่ย เป็นลูกสาวอ๋อนึกว่ารุ่นเดียวกันทำไมสวยนะ
บอกเดี๋ยวมึงจะฟ้องไอ้โง่แล้วมึงแช่งมัน
ไอ้โมดแม่งโกหกแม่งบอกเสื้อกู2 ตัว 100ไอ้เหี้ย
มึงจะจ่อแล้วกูนักหนาเนี่ย สวัสดีครับท่าน ฮะ เอาให้ออกเหรอ ก็เห็นความหล่อดิ จะถ่ายเป็นรูปเหรอวิดีโอ โอ้ยจะมีเมียอยู่แล้วไอ้จะมีผัวอยู่แล้ว
อันนี้มันวิดีโอ
อุ๋มอุ๋ม อุ๋มมึงไม่ต้องหยุดมึงเคี้ยวต่อเลยเคี้ยวต่อดิ อะไรวะอะไรโมด
ต้มมัด
มีใครบ้างเนี่ย โอ้โห
ขายังตาไม่ดีเลย ต้อง
ไอ้จิจัดดูแล้ววะ ไม่ว่าอยู่นานแล้ว
ร้อนไง อยู่ในเสื้อแล้ว
ยอด
อร่อยมากครับ
เฮ้ยหลุดแล้วไอ้อ้นมันมาป่ะ
ไม่มาไม่มา
เต็มมันนะ หน้าบ้านเนี่ยกระด้ง
เราก็มา
ว้าว
ส่ง location แล้วขับ
เดี๋ยวถ้าเกิดเราได้อีกทีหนึ่งก็ชวนแฟนไปด้วย เนาะแล้วชวนไปด้วย
ถ้าเกิดจะไปไว้ที่บ้านเดี๋ยวส่ง location ไปแล้วขับ
ไม่รู้จะอะไรทำอะไรก็ไปเรียนหนังสือ
คิดแล้ว
ไอ้หนังสือก็เจอเพื่อนเอง ใช่ใช่ มีเรื่องให้เรียนเยอะแยะเลย เนาะ เย้
มันคิดผิดไงไปทำร้ายเด็ก
ขอบคุณนะคะ
แดก แดกเข้าไป ลูกอาหารเดี๋ยวอาหาร ว้าว
ถ่ายไปไม่ต้องกินถ่ายอย่างเดียว
เฮ้ยนี่อะไรวะลาบ
ลาบหมู
อันนี้หมู
พอเจอจุดปั๊บเราก็ยังไม่ได้หยุด พอมาตอนนี้เราก็ยังไม่ได้หยุด อันนี้
อันนี้บ้างอันนี้บ้าง
สวัสดีค่ะ3/2ค่ะ
3/2อ๋อ
ทับสองแอนทับ
2/2
ทับสองแอนทับ
โอเค แจกอะไรแจกอะไรยกชูหน่อย
กระเป๋า กับแม่
โอ้โห
ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
พูดด้วยพูดด้วยวิดีโอวิดีโอ
แจกกระเป๋าแต่แม่ด้วย
โอ้โห
ถ่ายคู่เราหล่อเลยเป็น
โอ้โห
เอ้ยเนี่ยถูกต้องเนี่ย
โอ้โห เฮ้ยนี่เด็กเด็กเด็กน้อยเด็กน้อย ที่กูถ่ายแล้วมันไม่มองดูมัน แม่ง
บอกมือไอ้จอยไอ้เจดบอกมือบอกมือ
อย่าชูสามนิ้ว
วันนี้
โอ้โหมากันใหญ่มากันใหญ่
ไอคนที่ไม่มานะนางสาร
ตรงนี้ตรงนี้นี่
สวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้าน
บ้านไหนวะ ดีใจมากเลยที่มาวันนี้ได้มาเจอเพื่อนๆบางคนเนี่ยเพิ่งมาครั้งแรกเลยบางทีจะนะ5/2วันนี้ดีใจมากเลยมาด้วยกัน5คนนะไล่ตั้งแต่เสริมเกียรติหมอแล้วก็เกียรติแล้วก็ป้อมใช่ไหมป้อมไม่ดีค่ะแล้วคน
สวัสดี
ตุ๋มนะคะแล้วตัวเองคือแจ๋วค่ะ
วันนี้มีป้า
จุ๋มจุ๋มจุ๋ม
จุ๋มจุ๋ม
จุ๋ม
โอเคบ๊ายบาย นี่บ้างนี่บ้าง
มาแล้วสวัสดีกินน้ำไหมเพื่อน
คือต้องเคาะไปแรงๆไว้แล้วมันไม่รู้สึกตัว
เยี่ยวแล้วที่นอน
โอ้ นี่ปตทนะครับปตทที่
3 นิ้ว
3 นิ้วสู้
โอ้ยใกล้ไปเปล่า
เฮ้ยกินข้าว
ไปเยอรมัน เจอขาหมูเยอรมันขาหมูบิ๊กซีไม่อร่อยกว่า
เฮ้ย สงสัยงาน
ไม่รู้อีกกูไปเรียนวัดเสมียนปีแล้วเรียนหอวัง
ยอด67ท่านนะครับ เอาเป็น68แล้ว เพิ่งผ่านวันที่16มาอย่าลืมนะ68ช่วงนี้ ใครจะทำกิจกรรมอะไรเชิญทำนะครับไม่ต้องห่วงคนบนเวที ขอถ่ายรูปอีกแล้วเหรอ ขอเสียงหรือขอยกมือหน่อยครับ
เอาอ้อยยก
วันนี้หมดเลยค่ะ วันนี้หมดเลยค่ะ แล้วมาได้ไง
มีของคุณจุ๋มนะคุณ
ปัทมา
มีของคุณโอม แล้วก็มี เครื่องโกนขนรักแร้ป่ะเนี่ย ของคุณปัทมา
เครื่องตัดผม
ใช่ไหม
เครื่องตัดผม
ขอตัดผมตายโทษทีฮะ
สมิธอะไรนะ
หมายเลข2เร็วเร็วเร็ว แล้วได้แล้วจบนะ หมายเลข2ใช่ครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ
กระเป๋าอะไรเนี่ยเครื่องสำอางเหรอ
โอ้ยหนุ่มมันเนี่ยโดน
โอเค
เอาบัตรมาด้วย กระติกกระติกกระติก
รู้จักมึงมามึง
ถ่ายรูปหน่อยดิ
โอ้ยลุมหล่นลุมกันเป็นปลาขยง
ยังเหลือไหมเนี่ยยังเหลือไหม
เดี๋ยวขอเชิญเข้าไปชมในงาน
โอเคโอเค นี่เห็นไหม เปิดไฟหน่อยเฮ้ยเอาให้สว่างเลย โอ้
บอกเลยว่าเอาเล็บมือไม่เอาเล็บตีนมาเลย